สวัสดีครับ มื้อนี้เลิกงานเตเว่นนะครับก็เลยพากันนะครับ เดินทางนะครับ ด้วยรถจักรยานไฟฟ้านะครับผม เป็นขบวนนะครับ พากันเดินทางจากที่พักนะครับ ไป ยังเมืองนะครับริชอนเลซิยอนนะครับ ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ เดินทางประมาณสักเกือบชั่วโมงพุ่นละไปนะครับ ด้วยรถจักรยานไฟฟ้านะครับ เป็นเมืองชายทะเลเมืองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศข้างทางเดี๋ยวผมจะ ถ่ายเบิ่งเรื่อยๆเนาะนะครับ ครับ ก็จะเป็นเลนนี่ก็จะเป็นเลนของจักรยานโดยตรงนะครับ เป็นเฉพาะรถจักรยานนะครับ เนี่ยนะครับ แข่งของเขาก็อยู่ข้างหน้าพุ่นละพุ่นพูนประมาณประมาณห้าหกคนนะครับขี่จักรยานไฟฟ้า ของไผของมัน ก็ บ่ได้ถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นเนาะแต่ว่าก็มาเพิ่งได้ถ่ายตอนนี้เพราะว่ามัน ค่อนข้างการจราจรมันค่อนข้างแบบบ่พลุกพล่านเกินไปแล้วนะครับ มันก็เลยถ่ายได้นะครับ ถ้าเป็น ทางที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่รถมันค่อนข้างหลายนะครับ มันเป็นอันตรายถ้าจะเอามาถ่ายนะครับ ก็เลย เพิ่งจะมาถ่ายตอนนี้นะครับ ใกล้สิฮอดแล้วล่ะนะครับ เดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ว่า เราก็ใส่ความระมัดระวังสูงอยู่ ก็มีปั่นเล่นแน่นะครับพักขาพักแข้งก็ว่าไปนะครับ นี่สมาชิกสวัสดีครับพวกจวดไทยแลนด์ พวกว่ามักแต่ขั้นนี้แหละนี่ เป็นตะขี้ม้วนให้เว้ย นี่แหละครับเวลาว่างเขากับมั่งจีละนะครับเวลาเลิกงาน ได้เว้นในอย่างน้อยนะครับ อากาศดีๆกับมีโอกาสได้มากกับมากครับผม บางทีมันก็ อากาศเหนื่อยล้าระหว่างอาทิตย์มันก็สิบกลงไปเนี่ยจักน้อยนะครับได้เห็นบรรยากาศนิดนึงได้ผ่อนคลายนะครับข้างทางมันก็งามเด้ งามนี่นะครับ เขียวไปเบิดล่ะครับ เขาก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ สิมีสนาม โหนบา โหนบาอยู่ไส อยู่อยู่แถวๆนี้เนาะใกล้แล้วแม่นบ่นี่ โอ้ใกล้แล้วนะครับ การจราจรก็อยากแหน่แน่แน่อย่างน้อยพวกนี้มันเป็นวันศุกร์นะครับวันหยุดเขา พอดีมื้อนี้มีโอกาสได้เลิกแต่เว้นนะครับ ก็เลยหมู่ก็เลยท่านะครับให้ไปนำก็เลยได้มานำเพิ่น ครับ เป็นเมืองชายทะเลเมืองหนึ่งที่สวยงามพอได้นะครับเมืองริชอนเลซิยอนนะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวเลยล่ะนะครับพวก ห้างสรรพสินค้าก็หลายนะครับพวกตึกโรงแรมก็หลายนะครับแถวนี้เบิ่ง งามเด้นะครับริมริมทะเลนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ พูดล่ะโบ้ย ได้ช็อตเด็ดเลยวะ กูอีกกลุ่มหนึงอยู่ข้างหน้าครับผมอีกหาสามสี่คนอยู่ข้างหน้านะครับ เพิ่นไปล่วงหน้าก่อนแล้วนิดนึง พอดีผมมาเทื่อแรกนะครับพวกน้องๆเขาเจ้ามาหลายเทื่อแล้วล่ะครับ ผม มีโอกาสได้มาของเขาเทื่อแรกทางนี้ แต่ตอนแต่ ก่อนหน้านี้ก็ นายจ้างเคยพามาอยู่นะครับรอบหนึ่งแต่ว่าบ่ได้มาตรงนี้นะครับ ไปหม่องอื่นครับ ใกล้สิฮอดแล้วนะครับ เอา โอเคครับฮอดแล้วครับบ่ ใส่ ฮอดแล้วครับผมไป
שהאחורה כבד מדי?
นี่เลือกหาดลงครับว่าเฮาสิไปลงหาดใด พอดีน้องว่าสิไปลงทางพุ่นครับก็เลยบ่ได้แวะเมื่อกี้ เป็น เป็นชายฝั่งเป็นชายชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับยาวมาหาดนู่นแหล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประเทศตุรกีนะครับเป็นโซนยุโรปนะครับ ข้ามฟากไปทางพุ่น ซุมนั้นหายเรียบเร็วอ่ะ โอ้บรรยากาศไหม ลมไหมว้า บ่ ลมลมห่วยห่วยดีแต่ว่า มีปลาหมึกย่างบ่ <laughs> คือได้จูงนั่น ว่าถีบวะ ยันแบดเหมือนเถอะ ของเฮายังบ่บกพอขีดอยู่ มันเบาแห้ง รถแกเคยแกของหนักก็ไม่แกของหน่อยเนาะ บ่ว่าวัยรุ่นอิสราเอล เมาบ่เนี่ย เฮ้อเฮ้อ <laughs> มันคือเรียนแวงสั่นวะ โอ้มันอยู่ทางใต้ลงไปพุ่นตัวนี้ โอ้หาดบ่ได้เสมอที่ดินทั้งครึ่งตัวนี้ โอ้แปลกมากครับผม หาดอยู่ทางใต้ไหม บ่ได้เคยเห็นนี่แหละนะครับป๊าดโถ สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ อืม ป๊าดคนบักหลายหนึ่ง สุดยอดเลยนะครับ โอเคบัดนี้เสียวรถลงคักๆเราได้บัดนี้
บ่ได้อยู่เขียนลงอะไรแต่
เออ
อันตราย
อันตรายนะไป สั้นครับผม โอ้ หินเขาตีนไหม
หาออกไปออกหมดอ่ะ
ทางไหน โอ้งามว่ะหาดสวยมากเลย บ้านเฮาเขาคือเขาบ่เฮ็ดจัดหาดแบบนี้ นี่ครับ อิสราเอลนะครับผม สวยมากนะครับ ยกมือนะยกมือนะ เยี่ยมสิ ไปทางไหนเอา เอาจักรยานลงไปพุ่นบ่ สุดยอดเลย
นี่ลบทางเลยสิอยู่ลงไปนี่ได้เดี๋ยวนี้ความหมายนะ
โอ้ทางนี้ ยางลงไปโหลดพาลงไปโหลดวะ
นี่ไปพูดนี่ไปหาคุณนะขับเลยคุณอ่ะ
ไปตีละไปไป
จูงพาซ้ายก็ได้
จุงพาไปนี่นี่จุงไปนี่เลยนี่ไปนี่ไปนี่มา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 โบ โบโบ ฝันเอาไว้ โอ้ว้าว โอ้ว้าว
นี่ฟังพี่แม็กไปยังฟั
มาจอดจักรยานไว้ครับตรงนี้ครับร่วมกันไว้ รวมจักรยานไว้ตรงนี้นะครับผม
บ้านเขามาแล้วก็ใส่แดดนี่คือ
นี่โปลิสบ่
อย่าง
โปลิสฟอร์โจรถจักรยานนะ
มีมีแต่หน่วยรักษาความปลอดภัยอยู่หาดซื่อ
ใส่กุญแจเอาเองเนาะ ปาด โอ้งามแท้ว่ะโอ้โรงแรมนี่ยางโก้เลยเนาะ เฮ็ด
ฮ้อนดิ
แดดส่องเขาเต็มเต็มเลยว่ะ โอ้ยบ่ต้องบ่ต้องมาฮอดทะเลบ่ต้องไปนั่งสาดหรอก อืม นี่แหละครับแก่งกรุบแก่งครับผมเนี่ย แก่งน้ำบ่อาบครับผม นั่นนั่นจอมพลังเงินวะบ่แม่นกันจอมพลังเงินวะนี่นั่นจอมพลังเงินวะเอารถดูดซ่วมมาบ่นี่ <laughs> กำลังเป็นกระแส ครับเปิดพลหาด เอาสิลงเหรียญน้ำเพิ่นบ่
ลงไปนั่งล่างดีกว่า เอาเดี๋ยวเอาแดดผมจังหน่อย
ต้องเอารถมาจุ่มกันดิ
นั่นนะรถจอกัน
เอารถมาจุ่มกันเลี้ยงรถดีๆแล้ว
นะครับป๊าดพุ่น โอเคครับเดี๋ยวมาถึงแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปเก็บภาพเพิ่มเติมเนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาลงไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยสิมีคลิปต่อไปเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณครับ